สวัสดีครับกระผมนายอานนท์ ปั้นเจริญครับ คุณครูจากโรงเรียนวัดอมรินทรารามครับ ครับ ในวันนี้ก็อยากจะมาบอกถึงความรู้สึกที่มีต่อการสวดมนต์อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ ก็คุณครูมีความรู้สึกว่าการสวดมนต์ช่วยให้เรานั้นมีความสงบนะครับ ภายในจิตใจมากขึ้น ลดความเครียดนะครับ แล้วก็มีสติมีสมาธิทำให้จิตใจนั้นเราบริสุทธิ์มากขึ้น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ในการควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะครับ การนำไปใช้ในการประกอบอาชีพสัมมาชีพของเรา อย่างเช่นการจัดการเรียนการสอน ก็รวมไปถึงการควบคุมในชั้นเรียนก็เป็นผลที่ดีนะครับ จากการที่เรานั้นได้หมั่นสวดมนต์นะครับ ในทุกๆวันด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกๆท่านก็คงจะหมั่นสวดมนต์ในทุกๆวันเช่นเดียวกันกับคุณครูนะครับผมขอบคุณครับ